สวัสดีค่ะ เอมมี่นะคะ วันนี้นะคะ เอมมี่ก็มีครีมจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เป็นครีมที่มาจากบริษัท Beltrio นะคะ ชื่อว่าครีม แก๊ก UV Whitening ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น day cream นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น night cream ค่ะ ซึ่งครีม2ตัวนี้เนี่ย เอมมี่ใช้ทุกวันเลยค่ะ ก็จะมาบอกเนาะว่าส่วนผสมมันดียังไง ซึ่งอันนี้ก่อนดีกว่า แก๊ก UV Whitening Day Cream เนี่ยนะคะ เป็นครีมกลางวันค่ะ ซึ่งแบบครีมตัวนี้เนี่ย มีรองพื้นอ่อนๆแบบบางๆมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วยกันแดดถึง 35 เท่าเลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าตื่นมาปุ๊บ เอมมี่ก็ทาได้เลยค่ะ โดยที่แบบเวลารีบๆเนี่ยก็ไม่ต้องทาครีมกันแดดหรือว่าไม่ต้องมานั่งทารองพื้นอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหนึ่งเดียวเนี่ยได้ถึงแบบได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้แบบหน้าเอมมี่เนี่ยเด็กขึ้น แล้วก็แบบดูอ่อนเยาว์ขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างแบบกระจ่างสว่างออกมาแบบอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ night cream night cream เนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้แบบหน้าเอมมี่เนี่ยนิ่มมากเลยค่ะ ยิ่งทาตอนกลางคืนเนี่ย ทาปุ๊บเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยเหมือนมาร์กหน้าแบบหน้าเด้งมากแบบเฮ้ยหน้าเด็กแล้วแบบหน้าขาวกระจ่างมากเลยแบบเพราะตัวนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเอมมี่จะเปิดครีมให้ดู ลองเป็นกลางวันแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีแบบส้มๆโอรสโอรสหน่อยเนาะ ดู นี่ ครีมทาง่ายมากเลยค่ะ แบบลื่นแล้วก็นิ่ม แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เกลี่ยง่ายแบบไม่อุดตันแบบไม่เหมือนแบบครีมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่ลองมารู้สึกว่าชอบตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมาบอกว่า ครีมนี้เนี่ยมีส่วนผสมของฟักข้าวนะคะ หรือเรียกว่าแก๊กนั่นเอง ฟักข้าวเนี่ยจะมีแบบสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบสูงมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าแบบสูงกว่ามะเขือเทศ เพื่อนๆก็ต้องรู้จักมะเขือเทศ ฟักทองส้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ที่ชอบเอามามาร์กหน้าบ่อยๆ ซึ่งแบบตัวนี้เนี่ยฟักข้าวเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเยอะเยอะกว่ามะเขือเทศประมาณแบบ20เท่าได้ค่ะ ซึ่งแบบว่าโอ้โหแบบมันดีกว่ามากอะมันเลิศกว่าจริงๆอะแล้วก็แบบว่า มีสารอะบูตินมากกว่าสารอะบูตินเนี่ย400เท่าเลยนะคะ ตัวนี้ ซึ่งแบบเอมมี่ก็แนะนำ2ตัวนี้ค่ะ ชอบมาก ไว้เกิดถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook หรือว่าแฟนเพจของ Beltrio นะคะ หรือว่าโทรมาที่ 085-075-2474 ค่ะ Beltrio เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อย่างใจต้องการ วันนี้บ๊ายบายนะคะ